ครับท่านผู้ชมอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะมาที่ของรางวัลกันก่อนนะฮะของรางวัลเป็นหลวงพ่อสำริดผลวัดเทพเศรษฐีอรัญญาวาสอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเป็นพระขนาดบูชา1 รางวัลนะฮะแล้วก็พระผงนะ
ครับ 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 พระผงเศรษฐีฝัน
เศรษฐีขวัญ
รุ่นชนะ10 ทิศ
ครับ
นะ
นะฮะอีก 4รางวัลด้วยกันนะฮะเดี๋ยวดูพระบูชาดูใต้ฐานนี้ได้พี่กวิทย์ฮะ
ครับ ครับ นี่ใต้ฐานบรรจุเนี่ยนะฮะบรร
พระขนาดบูชา ครับ
จุพระเศรษฐีขวัญ1 องค์คุณนุชา
ครับ
นะแล้วก็มีปรกใบมะขามใหญ่1 องค์
ครับ
นะครับนะปรกใบมะขามใหญ่นะครับ
ครับ
ฮะแล้วก็ยังมี ดวงตามังกรเนี่ยอีก2 ดวง
ครับ ครับ
นะครับเนี่ยนะฮะ ในใต้ฐานนะครับ
ครับ
นะฮะ
นี่แหละฮะ
ก็ได้รับการพิธีพุทธาภิเษกมาตั้งแต่ปี2553คุณนุชา
53ครับ
53
วัดนี้ก็เป็นวัดดังนะที่มีเกจิอาจารย์หลวงปู่หมุน
หลวงปู่หมุน
นะฮะแต่ท่านมรณภาพไปแล้วนี่แหละฮะก็วัตถุมงคลนะฮะก็ปลุกเสกอย่างเข้มขลัง
ครับ ครับแต่ ครับ
แล้วก็เนื้อหามวลสารนะฮะเนื้อผงนี่เนื้อสวยมาก
ต้องบอกว่าเนื้อโลหะผสมนะครับไม่ใช่ซิลิก้า
ครับ ครับฮะนั่นนี่เนื้อโลหะส่วนเนื้อผงก็คือพระ
พระบูชาเนื้อโลหะ ครับ
รูปเหมือน
รูปเหมือน
นะฮะรูปเหมือน
ครับ
นะฮะก็ร่วมสนุกด้วยการ SMS นะฮะพิมพ์ PP ส่งมาที่ 4890011 4890011 นะฮะของรางวัลนี้จะเป็นของท่าน
ครับนะ ครับที่ ครับที่ขึ้นบนหน้าจอนะฮะนะครับนะฮะ
ครับ วันนี้พี่โกวิทก็มีพระเก่านะฮะมีประวัติมีรูปมาให้ดูนะฮะมาได้ศึกษากันด้วยนะฮะเป็นพระพิมพ์กีบบัวหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอ
พระเก่า ครับ น่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้านพี่โกวิทนี่เองฮะ
พระ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับอำเภอบางบาน
ครับ
นะครับเนี่ยนี่ที่เคยพูดไว้นะว่าไม่เคยเห็นรูปภาพกันเลย
นะฮะ ครับ
นะครับเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก
ครับ ครับ
มันอย่างนั้นนะครับวันนี้เอารูปมาให้ดูกัน
นะฮะก็เล่มนี้ก็มีอยู่นะฮะนี่แหละฮะเป็นรูปเก่านะฮะรูปเก่านะฮะหลวงพ่อสุนนี่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบางปะหมออำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบางบานนี่ก็หลวงปู่ทิม
ครับนี่นะครับนี่แหละฮะ ครับ ครับ หลวงปู่ทิมใช่นะ
วัดพระขาวท่านก็ละสังขารไปแล้วนะฮะหลวงพ่อสุนเนี่ยประวัติท่านไม่ค่อยมีการบันทึกไว้มากนักว่ากันว่าท่านเกิดราวปีพ.ศ.
ครับ ครับนะฮะ
2358 และละสังขารเมื่อปีพ.ศ.
ครับ
2447 อายุประมาณ
ครับ
89-90 ปี
ครับ
นะหลวงพ่อสุนท่านเป็นพระกรรมฐานที่ทรงอภิญญาสมาธิจิตแก่กล้านะฮะวิชาอาคมเข้มขลังนอกจากนี้ท่านยังเป็นพระหมอนะฮะแผนโบราณรักษาอาการป่วยไข้ให้ญาติโยมที่เดือดร้อนนะฮะทั่วไป
ครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่พระสมัยโบราณจะเป็นอย่างนี้พี่โกวิทนะฮะเป็นพระหมอ
จะร่วมด้วยจะพระหมอศึกษาทางแผนโบราณ
นะฮะเพราะว่าคนเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ครับ ไปหาหลวงพ่อ
ไปหาหลวงพ่อเพราะว่า
ไปหาหลวง พ่อช่วย
สมัยเมื่อก่อนไม่มีสาธารณสุข
ครับ
นะไม่มีอนามัย
ครับ
เวลาไปเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยพึ่งวัดอย่างเดียว
ครับ พึ่งวัดอย่างเดียวเลย
ไปหาพระอย่างเดียวแล้วพระท่านก็มีวิชาท่านเรียนแผนโบราณมาบางทีก็ต้มยาให้ดื่มกิน
ครับ ก็ ทุกคนเข้าใจอย่างนั้นคือทุกคนว่าเป็นมาเป็นอาจารย์อยู่ที่วัดเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องเก่งคือหนึ่งเก่งทางวิชาคาถาอาคม
ครับ
สองเก่งทางรักษาโรคนี่
รักษาโรคฮะ
โบราณจะเชื่ออย่างนั้นคุณนุชา
ครับโดยเฉพาะ พระหมอเกี่ยวกับกระดูกนะพระส่วนใหญ่เนี่ยจะเรื่องกระดูกนี่จะเก่งมากเลยนะฮะ
ครับ แล้วไม่ใช่เท่านี้นะคุณนุชา
ครับ
ยังสามารถที่จะดูดวงทำนายทายทักให้ญาติโยมต้องเป็นหมดพูดง่ายๆ
ครับ
โหราศาสตร์นี่ต้องเก่งด้วย
นะ
ต้องศึกษา
สมัยนี้เนี่ยเสียดายอย่างหนึ่งนะฮะเราไปตีกรอบ
ครับ
จนเกินไป นะตีกรอบให้ท่านเหมือนการให้หวยนะ
ใช่ใช่ ครับ
ฮะบางทีท่านบอกเลขไปให้ญาติโยมญาติโยมก็ไปซื้อเลขซื้ออะไรเดี๋ยวนี้ไม่ได้คือไปบอกเลขบอกอะไรไม่ได้พระดูดวงยังไม่ได้เลย
ห้ามอีก
ห้ามอีกนะคือไปตีกรอบให้ท่านหมด
นั่นแหละฮะ ครับหาว่าไม่เหมาะสมอีกเนี่ยเขาก็ทำมาแต่โบราณโบราณ
นะฮะ ให้เหมาะสม เหมือนบางทีเนี่ยเหมือนจะไล่
ครับ
ให้ท่านเนี่ยนะฮะ
อยู่ของท่านพูดง่ายๆอย่ามายุ่งทางนี้
คือพูดง่ายๆเอาพระเกจิเนี่ยให้ตกกระดานไว้ก่อนอ่ะ
กลัวไม่ใช่กลัวพระนี่ย่างอาชีพฆราวาสใช่ไหม คุณนุชา
นะฮะผมก็ไม่แน่ใจ
ทั้งที่พระเนี่ยไม่ได้เอาอะไรจากฆราวาสเลยช่วยเหลือฆราวาสช่วยเหลือชาวบ้าน
นะฮะ ครับ ครับ
แล้วทำไมต้องมาอย่างนี้ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
แต่ฆราวาสที่เป็นดูหมอเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ต้องเสียตังค์นะ
นะฮะ
เสียตังค์บางครั้งนี่เสียเยอะด้วย
เยอะด้วย
ใช่ไหมเดี๋ยวโยมนี่ดวงอย่างนี้อย่างนี้นะ
ฮะ ครับ
โยมต้องไปอย่างนี้โอ้โหต่อไปยาวเสียเยอะแยะ
พระดูนี่ท่านดูฟรีนะ
ดูฟรี
ดูฟรีนะแต่ถ้าไปหาหมอนี่เสียตังค์นะฮะ
หลวงพ่อ ดูดวงให้หน่อยหนูไม่รู้เป็นอะไรอย่างนี้หลวงพ่อเผลอเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยทั้งที่ดูดวงด้วยแล้วก็เอาธรรมะเข้าแทรกด้วย ใช่ไหมแล้วพอเผลออ่ะหลวงพ่อช่วยตั้งชื่อลูกให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหมดอ่ะ
แต่พูดถึงการดูดวงเนี่ยนะถ้าจะเข้ากันน่าจะเป็นพระมากกว่าหมอนะ
ถูกต้องเด็กคุณนุชาว่าจะอย่างนั้นฮะ
ใช่ไหมฮะ จริงป่ะก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะพระเนี่ยเรื่องดูดวงก็น่าจะเป็นพระนะ
น่าจะเป็นพระ
แต่ว่าหมอเนี่ยน่าจะไปรักษาพยาบาลมากกว่าใช่ป่ะ
ฮะ <laughs>
แต่หมอดันมาดูอ่ะ
หมอดู
หมอดันมาดูอ่ะก็งงนะ
แล้ว ต้องให้พระดู
ต้องให้มาดูดิน่าความจริงอ่ะนะถ้าตามศาสตร์อ่ะตามศาสตร์กันจริงๆอ่ะนะพระกับดวงก็ต้องให้พระดู
ก็โบราณเนี่ยมาจากพระทางนั้นอ่ะ
นะฮะ มาแต่พระ
ใช่ไหมล่ะกี่ท่านเกียรติก็มาจากพระทางนั้น
นะ พอปัจจุบันเนี่ยพอจะไปดูหมอบอกไปให้หมอดู
ครับ ให้หมอดู
ก็งงกันนะ
ก็พี่ชัยบอกไม่เป็นไรก็นี่ก็ไปบ้านพี่ชัยบอกจะให้หมอดูตรงข้ามเนี่ยไปโรงพยาบาลยันทีเดี๋ยวหมอเขาดูให้
นะฮะ หมอดู <laughs> นะฮะแต่หลวงพ่อสุนนี่ท่านไม่ใช่พระหมอดูนะ
<laughs> ครับไม่ใช
ท่านเป็น่พระแผนโบราณนะเรื่องราวของหลวงพ่อสุนเนี่ยนะฮะบอกกันแล้วเนี่ยเรื่องราวมีมากมายเลยนะฮะตามคำบอกเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ท่านดังนะ
แผนโบราณรักษาโรค ดังที่หลวงพ่อฤาษีดำ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย
อยู่ไทยธานีไงครับ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะเลยนะฮะท่านเคยบอกอย่างนี้นะฮะหลวงพ่อสุนเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพอหลวงพ่อปานบวชแล้วก็จำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อสุน
ใช่ ครับ ครับ
นะฮะ เพื่อเล่าเรียนนะฮะหลวงพ่อสุนเนี่ยเล่าเรียนหลวงพ่อปานเล่าเรียนวิชากับหลวงพ่อสุนเนี่ย
ใช่
เล่าเรียนวิชาคาถาอาคมหลวงพ่อสุนท่านก็เมตตานะ
อ่า
ถ่ายทอดวิชาให้หมดเลยหลวงพ่อปานเนี่ยก็ยังมาถ่ายทอดให้หลวงพ่อจง
ครับมา หลวงพ่อจง
นะฮะหลวงพ่อจงก็ถวายตัวเป็นศิษย์เช่นกัน
วัดหน้าต่างนอก ครับครับ
มีเรื่องราวเล่าว่าอย่างนี้นะฮะหลวงพ่อสุนเนี่ยนะฮะให้หลวงพ่อปานช่วยรดน้ำมนต์ให้คนไข้แทนท่าน
คนไข้ อืม
นะแต่หลวงพ่อปานเห็นน้ำมนต์ในตุ่มเนี่ยเหลือน้อยก็ไปตักน้ำมาแล้วเพิ่มให้เต็มตุ่ม
อ่า
หลวงพ่อสุนท่านบอกว่าไม่ต้องไปตักหรอกปานตักพ่อตักไว้ให้ลด
รถ
ไปเถอะ
ไป
เอาแค่นั้นน่ะลดไปเถอะนะหลวงพ่อปานตักน้ำมนต์ในตุ่มลดคนไข้ประมาณ50คนในตุ่มก็ยังยุบไปนิดเดียวเองอ่ะ
เถอะใช่ แบบ อ่า
นะฮะก็เหมือนกับว่ายิ่งลดยิ่งเพิ่มยิ่งลดยิ่งเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่ท่านหลวงพ่อสุนท่านมีวิชาไง
นะฮะ
อ่า
ทั้งที่ในตุ่มเนี่ยเป็นตุ่มเล็กๆนะฮะตอนหลังจึงได้ถามหลวงพ่อสุนนะท่านตอบว่าพ่อเอาใจตักแล้ว
เล็กๆ ครับ เอาใจตักแล้ว ตักน้ำเนี่ยคือไม่ต้องไปใช้ตัวตักใช้ใจเนี่ยตักมาพูดง่ายๆนะ
นะฮะ กลับ จากนั้นท่านจึงสอนวิชาตักน้ำให้หลวงพ่อปานเป็นวิชาอาโปกสิณนะฮะนี่แหละฮะ
อาโปกสิณ เนี่ยครับเนี่ยเป็นวิชาแบบต่างๆครับ
ก็เป็นวิชาที่สืบทอดกันมานะฮะ
ครับนั่นแหละฮะ
ตามหลักเลยนะฮะแล้วหลวงพ่อปานเนี่ยจริงๆหลวงพ่อปานท่านทำพระเนี่ยจะเป็นรูปสัตว์ซะเยอะ
ถูกต้องใช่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 ครับ
นะสัตว์มงคลต่างๆเป็นหนุมานเป็นไก่เป็นอะไรตัวนี้อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ขี่การขี่ไก่ขี่ครุฑขี่อะไรเป็นนกเนี่ยนะเยอะแยะ
ใช่ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังก็ยังเอามาทำเลยนะ
นะครับ เอามาด้วยนั่นนะครับเอาสัญลักษณ์นี้มา
เอามาด้วยนะฮะก็นี่แหละฮะก็เป็นสาย
ครับ
นี่ท่านต้องดูนะฮะว่าจริงๆพระเกจิเนี่ย
ครับ
ท่านมีสายของท่านท่านจะสืบสายท่านมาว่าสายนี้เป็นลูกศิษย์นี่ลูกศิษย์นี่นี่นะฮะ
ใช่ มายังไงอะไรต่างๆใช่ครับผมนะฮะ
เวลาที่ท่านจะไปเนี่ยท่านจะไปศึกษาไปสะสมเนี่ยท่านพยายามจำสายได้ว่ามาสายไหน
ฮะ ครับ
พระเกจิเนี่ยอยู่ๆไม่ได้ดังมาด้วยตัวท่านเอง
ไม่มีหรอกครับท่านต้องมีครูบาอาจารย์นะครับ
นะต้องมีอาจารย์มีครูมีอาจารย์ทั้งนั้น นะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อสุนนะฮะที่ได้ค้นพบว่าท่านได้จัดสร้างนะเป็นเนื้อดินอยู่3แบบ
ครับ
มีอะไรบ้างพี่โกวิทนะ
ครับก็มีแบบพิมพ์กลีบบัว
ครับ
พิมพ์กลีบบัวฟันปลาและกลีบบัวปลายแหลม
ครับ
ซึ่งเป็นพระที่ชาวบางปะหมอเนี่ยหวงแหนอย่างมาก
ครับ
เพราะมีประสบการณ์มากมายในเรื่องของความแคล้วคลาดคงกระพัน
ครับ
คุ้มครองบ้านเรือนชานบ้านช่อง
ครับ
ว่ากันว่านะป้องกันภัยจากลมพายุฟ้าคะนองได้ดีเยี่ยม
ครับ
โบราณนี่ก็ยังว่าเราไม่มีอะไรถ้าเกิดมีพายุมาอะไรมานี่ก็ต้องพึ่งพระไว้ก่อน
ครับ
เอาหลวงพ่อมาอยู่หน้าบ้านมาช่วยแบบพระยงพระยาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับแล้ว
นะ
ก็แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีก็ เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร
ครับ นะฮะ
นะครับเนี่ยอันนี้เป็นวัตถุมงคลของ
สมัยเมื่อก่อนเนี่ยอะไรเยอะๆนี่นะถิ่นไหนอะไรเยอะๆนี่เขาจะเรียกเป็นบางนะ
ครับ ฮะ ใช่เป็นบาง
อย่างบางเนี่ยบางปลาหมอปลาหมอเยอะ
ปลาหมอน่าจะปลาหมอเยอะ
ปลาหมอเยอะ
บางนมโคนมโคเยอะใช่ไหม
บางนมโคเยอะต้องเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นจะต้องเป็นบาง
ใช่ใช่
ตะไคร้อย่างเงี้ยบางน้ำเปรี้ยวอย่างเงี้ย
น่าเป็นโอ้โห บางเรียกเป็นบางเท่านั้นนะส่วนใหญ่นะผมว่า
ครับ
80% ในประเทศไทยเป็นบางๆหมดอ่ะ
พอเรียกบางเสร็จเนี่ยนะพอตกถึงปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนหมดฮะ
ครับ ฮะ
เพราะว่าไอ้บางเนี่ยมันไม่มีไอ้สิ่งที่ระบุไว้แล้วอะ
ครับ
นะฮะอย่างบางปลาหมอเนี่ยปลาหมออาจจะหายากแล้วนะ
แต่จะเปลี่ยนเป็นราเดีย เขาก็เรียกกันนะโธ่คุณวิชา
แหม โอ้ บางทีเนี่ยบางหมาหอนเนี่ย
มี
นะฮะแสดงว่าสมัยเมื่อก่อนหมาคงหอนกันระทึกเลยนะฮะ
ครับ นะ ครับก็แถวบ้านผมก็มีเขาเรียกบางจักรผมยังไม่รู้เอ๊ะมันจะมีจักรเยอะเลยจักรเย็บผ้าจักรอะไรเยอะหรือเปล่า
ผมว่าจะเป็นจักรพวกไอ้ต้นจักรอะไรอ่ะ
หรือจักสารหรือเปล่า
พวกจักสารพวกต้นจักรอะไรพวกนี้ป่ะที่เขาไปจักสารอะไรพวกนี้
บางจักร เนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะ
นะฮะก็แต่จริงๆมันมีบางซ้ำๆกันเยอะนะพื้นที่อ่ะเหมือนชื่อวัดอ่ะ
ครับ <laughs> อ้าว เยอะใช่ใช่ใช่ แล้วแต่เขาจะเรียกนะครับโอ้โหวัดสว่างอารมณ์ที่ว่าเนี่ยเขาว่า50
ชื่อวัดก็ซ้ำกันเยอะนะ ฮะ
กว่าวัดอ่ะ
เหรอ
ในประเทศไทย
ท่านอย่าไปจำผิดนะฮะท่านจำผิดนี่จำเกจิผิดเลยนะ
<laughs> วัดสว่างครับ เยี่ยมเรียบร้อยเลย ครับ
นี่แหละฮะก็เป็นหลวงพ่อสุนวัดบางประหมอถ้าท่านอยากรู้รายละเอียดเนี่ยนะฮะ
ครับ ในนี้มี
ในนี้มีฮะท่านไปซื้อเล่มนี้ก็ได้
ครับนี่ในนี้มี ในนี้มีครับนะ
เล่มนี้มีนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักหลวงพ่อสุนเพราะว่าหลวงพ่อปานท่านดังเกินหน้าเกินตาไป
พระ ครับ ใช่ ดังเรียกดังกลบชื่ออาจารย์
คือถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็ดังไม่เกรงใจอาจารย์เลยอะ
<laughs> แต่ก็ดีคือมีครูบาอาจารย์นะครับนะฮะ
ท่านดังมากฮะหลวงพ่อปานเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยก็ยังโอ้โหนะฮะนอกจากพระแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับดัง ครับ ครับ
เรื่องของยันของท่านก็ดัง
ครับ ยันก่อเพชร
เหลือเกินนะยันก่อเพชร
ดัง ครับ
เวลาที่คนเขาทำพิธีเนี่ยนะวัดต่างๆทำพิธียังเอายันก่อเพชรของท่านมา
ครับ ของหลวงพ่อปานไป
ฮะแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับวัดวาอารามต่างๆได้อย่างดีเลย
นะครับนะ ครับ ครับทีนี้จริงๆแล้วตัวยันก่อเพชรเนี่ยถ้าท่านได้ศึกษากันจริงจังแล้วเนี่ย
ฮะ
อยู่ในตัวของอิติปิโสภควาคุณนุชาเขาจะมาจัดวางสลับที่กัน
ครับ ฮะ
มาแค่นั้นเองแล้วก็โยงไปโยงมานี่
ครับ ครับ
นะครับ
ฮะแล้ว
สุดยอดมาก
ผมอยากขออย่างนี้พี่โกวิทมันมีหลายอย่างเหลือเกินอย่างหนังสือพระเอ่ยนะฮะยันเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยบางคนพอไปเขียนทำหนังสือเข้าหน่อยเนี่ยนึกว่าตัวเองคิดเอง
ครับ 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 ครับ
ลิขสิทธิ์
มา
ห้ามเลียนแบบห้ามลอกเลียนแบบห้ามเอาไปผมบอกผมอยากจะถามนะ
ห้ามลอก เลียนแบบ ครับ ครับ เอามาจากไหน
อยากจะถามแบบหยาบคายอ่ะ พ่อเองทำเหรอ พ่อเองคิดไว้ยังไงเนี่ย จริงๆนะฮะ
เอ็งก็ลอกเขามา
เอ้ยก็รอเขามาแล้วเองอะไรมาลิขสิทธิ์เองจะบ้าจะบอหรือไงนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ไหมก็ยังงงอยู่เหมือนกันเนี่ย
จริงๆเนี่ยคุณ
ไม่นึกถึงคนที่เขาทำมาครั้งแรกเลยนะ
นะฮะ
คนเขียนยัน
อย่างประวัติเกจิเนี่ยบางประวัติเกจิเนี่ยบางเล่มเนี่ยพอเอาไปลงเสร็จเนี่ยลิขสิทธิ์
เขียนชื่อตัวเองเลย
แล้วผมถามว่าลิขสิทธิ์คุณลิขสิทธิ์เนี่ย
เอามาจากไหน
คุณไม่ถามเขาบ้างเหรอคนที่เขา วัดวารามเขาบอกเขาคุณลิขสิทธิ์คุณพิมพ์ได้คนเดียวเนี่ย
อ่า
แล้วชื่อหลวงพ่อหรือไอ้วัดปฏิบัติของหลวงพ่อมันจะถือสายทอดไปยังไงใช่ไหม
อ่า อ่า คุณก็ไม่ได้เขียนเลยคุณก็หลอกเขามาทางนั้น
คุณก็ลอกเขามาประวัติต่างๆมันก็เป็นมาเป็นทอดๆแล้วคุณจะไปลิขสิทธิ์อะไรของคุณ
ก็ใช่เลย
เนี่ยผมเห็นแล้วนะบางคนเนี่ยลิขสิทธิ์
แล้วยังเอายังอภินิหารไหม เห็นยังเห็นวิหารไหม
เนี่ยฮะต้องอภินิหารนี่ชัวร์
ต้องยังผมด้วยไหม
อย่างอภินิหารนี่ชัวร์อภินิหารระบุเลยไหม
<laughs> แน่นอน ระบุเลย
ระบุว่าไงพี่โกวิท
อ่ะโถผมนี่เปิดผมนี่เปิดกว้างผมไม่ผมไม่นั่นอยู่แล้วผมบอกนี่เลย
นะ ครับ ฮะ
ภาพพระและบทความในหนังสือเล่มนี้เป็นการนำเสนอเพื่อการศึกษาความรู้ด้านวิชาการไม่ควรถือเป็นข้อยุติและมาตรฐานในการซื้อขายแลกเปลี่ยนแต่อย่างใด
ครับ
ขอมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์ในทางพุทธศาสนาผู้ใดลอกเลียนแบบเพื่อประโยชน์ส่วนรวมกระทำได้เลยโดยไม่ต้องขออนุญาต
ครับ ครับ เออ
ดีไหม
ไม่ถ้าคุณคิดขึ้นมาเองนะอะไรต่างๆเนี่ยประวัติเนี่ยนะถ้าคุณนั่งหรือคุณนั่งทางในแล้วคุณคิดขึ้นมาเองได้เลยนะเอาไปเถอะคุณไปจดลิขสิทธิ์เลยนะฮะประวัติหลวงพ่อปานเนี่ยไอ้วัตถุมงคลหลวงพ่อปานเนี่ยนะ
ไม่ต้องมาขอ อ่า อ่าฮะ
คุณคิดได้เองคุณทำได้เองคุณไปจดลิขสิทธิ์เลยไม่ใช่คุณไปลอกมาเป็นทอดๆพอมาคุณมารวมเล่มคุณบอกว่าลิขสิทธิ์ของคุณ
อ่า ครับ ลิขสิทธิ์
คุณจะบ้าบออะไร <laughs> ผมยังงงเลยนะ
<laughs> ประวัติหลวงพ่อปานเขามาจากไหน
เออ
มาจากกี่ปีแล้วคุณมาทำหนังสือกี่ปี
เออ
แล้วก่อนคุณเนี่ยมีทำไหมมันก็มีมาทางนั้น
เออ ใช่ฮะ
ใช่ไหมล่ะ
ฮะ
แล้วเพียงแต่ว่าคุณเพิ่งจะมาเริ่มทำแต่คุณบอกลิขสิทธิ์
เออ
ผมก็เห็นมาเยอะแยะแต่ผมก็ไม่รู้ยังเหมือนหลวงปู่ทิมเหมือนกันแหละ
อ่ะฮะ
แล้วผมถามจริงคนเขียนคนแรกเนี่ยเขาจะคิดยังไง
เออ
คนเขียนคนแรกต้องพี่ชินพรนี่ลิขสิทธิ์ผมจะบอกให้
เออ อ่ะฮะ
ไม่ใช่คนมาเขียนหลังๆนี่บอกลิขสิทธิ์ห้ามลอกเลียนแบบ
เออ
ผมถามบ้าเปล่า
เออเพราะฉะนั้นคนที่ทำหนังสืออยู่นะฮะประวัติอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณบอกลิขสิทธิ์แต่คุณไปเอาออกเถอะอายขายขี้หน้าเขานะฮะไม่ใช่ว่าคุณจะไปเขาจะตาหน้าคุณว่าคุณเนี่ยโอ้โห มันอะไรเนี่ย
ลอกเขามายังมาลิขสิทธิ์อีก
ลอกเข้ามายังมาลิขสิทธิ์อีกคือบอกตรงพูดแบบพี่วันชัยนะแบบเนี้ยนะคือแบบไอ้แบบ
ครับครับ